นี้เฮากะมาโรงแป้งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้เฮากะอยู่นะครับ โรงแป้งเอี่ยมสตาร์พัฒนานะครับผม อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดโคราชเฮานะครับผม นี่กะรถยังอั่งอยู่คือเก่านะครับ ทุกรอบนะครับ ที่ผมนะครับมาส่งมันนะครับ รถเดี๋ยวสิพาย่างไปรถผมนำนะครับ มาหลายจังหวัดนะครับผมพี่น้อง นี่คือจั่งฝนสิตกอยู่นะครับ นี่กะของผมก็เอามาสองคันนะครับ มื้อวาน มื้อนี้ยามมื้อเช้าก็เอามาสองคัน แล้วก็อีกคันหนึ่งก็เอามาวังใดๆนะครับ ผมไปเอาแนวยกมันนะครับ ยกขึ้นมานะครับผม ทั้งรถแก่ขี้แป้ง ทั้งส่งมัน ทั้งขาออกนะครับ ทั้งแก่แป้งมันออกนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ฝั่งหนึ่ง แล้วก็โซนทางนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ประตูทางเข้าที่อยู่ประมาณทางนี้นะครับ เอี่ยมสตาร์พัฒนานะครับ มาหลายจังหวัดอยู่นะครับ ก็จะเป็นพวกสารคามบ่พี่น้อง โซนสารคาม ขอนแก่น โคราชบ้านเฮานะครับ เพราะเฉพาะพื้นที่บ้านพวกผมก็มันก็หลายแสนไร่แล้วนะครับ ที่นี่ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าปีนี้มันที่ออกแต่หัวปีอยู่ ออกเร็วนะครับผม ตัวนี้เพิ่นก็ปล่อยรถออกเรื่อยๆ ผู้เข้าก็เข้า ผู้ออกก็ออกนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ก่อสร้างนะครับ เรียบร้อยเบิดดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนะครับ บรรยากาศ แต่เท่าที่แพนขึ้นข้างบน ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำอีกนะครับผม ขึ้นรถผมนะครับ เดี๋ยวย่างไปรถผมนะครับ นะครับ นะครับ บรรยากาศ ผู้มานอนคืนก็มานอนนะครับเด้อ นะครับ ทั้งรถไถก็มา รถมาทุกรถนะครับผมพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นะครับ เดี๋ยวสิขึ้นหลังคารถเบิ่งอีก รถหลายนะครับ วันมีทุกรุ่นนะรถ อยากเห็นรถรุ่นใดมาเบิ่งอยู่นี่นะครับ นะพี่น้อง แหย่กันอยู่คือหยังนี่ <coughs> นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ โซน 2 โซนแรกอยู่ทางพุ้นนะครับ รถเจ้าของสองคันอยู่ทางไหนน้อพี่น้องเนาะ ก็เอามาแต่มื้อเช้าน่าจะได้ลงมื้ออื่นนะครับ สองคันเลยนะครับ มันพี่สาว โอ้ นี่รถเจ้าของนะครับ ที่ผมถ่ายออกหลายๆคลิปแล้วพี่น้อง นี่ อันนี้ก็มื้อเช้าผมเอาไปขายมันเหลือรถนะครับ ที่ผมไปแล้วผมก็มานี่ มันได้ 23 เปอร์เซ็นต์นะครับผม ได้ 2 บาท 60 อยู่ อันนั้นคือลานขานอกนะครับ ซึ่งบ่แม่นโรงแป้งนะครับ ผมไปขายมาว่าหั่นแล้วผมก็มาโรงแป้งนะครับ เอี่ยมสตาร์พัฒนานะครับ ตั้งอยู่ที่นะครับ บ้านหนองพวงยาวเลยพี่น้อง ติดสถานีรถไฟเลยนะครับ สถานีรถไฟหนองพวงยาวนะครับ แล้วก็อยู่อำเภอบัวใหญ่นะครับ เขตระหว่างอำเภอคง แก้งสนามนางนะครับ โคกสีเกตลินไปนี่แหละพี่น้อง หลายๆคนอาจสิรู้จักนะครับ นี่ก็อีแตนเฮานะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะประมาณจัก 7 ตัน 7 ตัน 6 7 ตัน 7 บ่พี่น้อง บ่ถึง 8 ตันดอกนะครับ เพราะว่าปีนี้ฝนมันก็ถนนบ่ค่อยดีแน่ เฮาก็บ่กล้าใส่หลายนะครับผม ตัวนี้ก็พุ้นล่ะครับ มื้ออื่นจั่งสิได้ออกนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นหลังคาให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งบรรยากาศวิวข้างบนนะครับผม แล้วก็สิย่างเลาะนั่นเลาะนี่นะครับ ให้พี่น้องเขาเบิ่ง นี่นะครับ เฮ็ดหยังไอ้ชัย
หารถมา
ใส่รถเจ้าอยู่ไส
จักอยู่ 200
เห็นรถผมอีกคันหนึ่งบ่
บ่
มันจอดไปทางไหนบุ
มันมีอยู่บ่
อิหยัง
หลงรถอยู่แล้วนี่ก็ได้
จักจำบ่ได้เสยนี่นะ แต่ผมย่างมาผมยังจำรถเจ้าของได้ อีกคันหนึ่งอยู่ทางไหนบุ <laughs> ลูกน้องเอามาส่งนะ แต่ว่ามันหัวจะมาว่าหั่นนี่ เดี๋ยวสิพาขึ้นเบิ่งหลังคาพี่น้องนะครับ โอ้ นี่เด้ โอ้ บ่แม่น อันนี้อันวันรถเจ้าของ เจ้าจอดไว้ป้องใด แม่นรถผมอีกคันหนึ่งอยู่ทางใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวย่างเบิ่งรถผมอีกจักคันก่อน รถอีแตนนะครับ สี่ล้อ อันนี้หกล้อนะครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายบริษัทนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นหลายๆ อู่นะครับ รถอีแตนงามๆ พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ ส่วนมากขาไกลนะครับผม ขาไกล ขาไกลเพิ่นเอาหกล้อมานะครับ ขาไกล ขาไกลก็สิเป็นพวกพ่วงนะครับ พวกนี่ละ พวกรถทงรถไถนะครับผม ขาไกลนะครับพี่น้อง เห็นปะ ข้างในก็สิ เอาเจ้าเอาไว้ใส่รถเจ้าของ จำฮอดหม่องเจ้าของรถเจ้าของบ่ได้ จะเติมน้ำมันหลายเด้อ นี่เด้ นี่เด้ ใช่ นี่นะ เจ้าจำบ่ได้ติ นี่นะรถเจ้านะ คันข่อยบ่มาหาซอยคือที่บ่พ้อเนาะ ขนาดผมบ่แม่นรถเจ้าของ ผมยังจำได้นะ โอ้ย ขนาดรถเจ้าของนั่นยังจำบ่ได้อยู่
หาบ่เห็นเลยแหละว่าคิวไหนมัน
โอ้ย จะเติมไปหลายเด้อ น้ำมันเบิดเด้
ออกนี่เด้
โอ้ ออกขึ้นนี่ ต้องเฝ้า พี่น้องถ้าผู้ใดมาโรงแป้งนะครับ พยายามจะเติมน้ำมันมาหลายเด้อ ผมบอกไปก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเพิ่นหายหลายนะครับ พยายามเซฟน้ำมันเจ้าของหรือว่าล็อกไว้นำนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันหายหลายอีหลีนะครับ เพราะว่ามันก็มีการลักกันเกิดขึ้นอยู่นะครับผม อันนี้ผมบอกไปก่อน ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปผมแล้วนะครับ ถ้าผู้ใดสิมาเอี่ยมสตาร์พัฒนาหรือว่าโรงแป้งโดยทั่วไปแหละพี่น้องเด้อ จากประสบการณ์ที่ผมได้ยินมาฟังมาแล้วก็เขาเจ้าบอกกันนะครับ พยายามล็อกกุญแจรถ แล้วก็พยายามอย่าเติมน้ำมันมาหลายนะครับ ว่ารถไพฑูรย์อยู่ทางไหนต่อเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มันกับผมก็เฮ็ดมันนะครับผม บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเด้ เฮ็ด 30 กว่าไร่ ปีหน้าก็ประมาณ 40 ไร่นะครับ ทั้ง 10 ล้อ ทั้ง โอ้ หลายพี่น้อง <coughs> แต่ละรถผมอยู่ทางไหนบ่พี่น้อง เพีย มันมีแต่หัวใหญ่ๆ เลย เกษตรศาสตร์บ่ครับพี่น้อง ครับ อันนี้ก็อีกโซนหนึ่ง อันนี้ก็รถเด็กน้อยบ้านผมนะครับนี่ แม่นรถบ่าวไปทางไหนเนาะ รถบ่าว เอามาสองคันนะพี่น้อง แต่ว่าก็มันมาหลังๆ น่าจะอยู่หลังๆ นะครับ นี่คือโรงแป้งนะครับ สารคาม ร้อยเอ็ดเอามาได้นะครับพี่น้อง ถ้าเฮารอคืนได้นะครับ แต่ว่าผมมันอยู่ไกลเนาะ ห่างจากโรงแป้งก็บ่กี่โลนะครับ 3 4 5 โลนะครับ เก็บบรรยากาศนะครับ มีทุกรุ่นละรถเฮานะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นหลังคาอยู่นะครับ อยู่ไสเนาะ รถบ่าวนี่เนาะ บ่เห็นนะครับ เดี๋ยวไปคันเก่านะครับ เดี๋ยวย่างกลับไปคันเก่านะครับ โซนนี้ก็เตรียมมะกอกหลายกว่าตอนนั้นอีกนะครับ ที่ผมถ่ายวิดีโอมานะครับ นิวฮอลแลนด์นะครับ ตัวนี้นะครับ พวกผมก็ติดเครื่องยกมันมาด้วยกันนะครับ หลังคามันนี่ต่ำจักหน่อยก็ต้องได้นะครับ บางครั้งก็ย้ายหลังคานะครับ แนวยกมันคีบนะครับ ก็เฮ็ดมาเบิดแล้วครับผม สำหรับแนวยกมันแนวคีบ ข้างหลังไอ้พูน ผู้เขาที่คอยเขานะครับ ทั้งรถไถ 6 ล้อ 10 ล้อ มีเบิดนะครับ 10 ล้อ เอา เจ้าได้ออกอยู่ติมื้อนี้ เฮ้ย ชัย ได้ออกอยู่บ่ เอาของตู้ข่อยอยู่พุ้นเด้ อันนี้คิวที่สิออกของตู้ข่อยอยู่เลิกๆ พุ้น มามื้อเช้านี่เด้ ได้ออกอยู่บ่ เฝ้าอยู่ติ <laughs> นั่นแหละคือที่เฝ้านะครับ มาต้องค้างคืนเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเขาเจ้าก็มาฮับกันนะครับ บ้านใกล้ๆ กันนะครับ บ้านใกล้ๆ กันเพิ่นก็มาฮับกัน เดี๋ยวหารถเจ้าของอีกก่อนพี่น้อง หาพ้อบ่ คนรถหลายปานนี้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศภาพมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งนำพุ้นนะครับ ไปเบิ่งรถเจ้าของ ขอนแก่น ขอนแก่น มาจากอำเภอใดล่ะ ขอนแก่น อำเภออีหยัง โอ้ หนองสองห้องบ่ไกลดอก เดี๋ยวเบิ่งภาพมุมสูงนะพี่น้อง นี่เฮาก็ขึ้นมาเบิ่งภาพมุมสูงนะครับเด้อ นะครับ อันนี้คือรถเฮาเอง แต่ว่าอีกคันหนึ่งหาบ่พ้อ จักอยู่ป่องใดบุ อันนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ โซนทางที่ผมพาพี่น้องเฮาย่างมันสิหลายกว่ากันนะ โซนทางนั้นบ่หลายดอก แต่โซนทางนี้มันหลายนะครับ เห็นบ่ครับนี่ ส่วนมากก็สิเป็นเกษตรศาสตร์ล่ะ โดยส่วนมาก เพราะว่าโซนบ้านผมมันเป็นดินทรายนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ข้างในก็สิเป็นโรงแป้งนะครับ พนักงานก็หลายร้อยคนอยู่ดอกผมว่า มื้อนี้เอาทุเรียนมาขายพร้อมพี่น้อง <laughs> นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เยี่ยมสตาร์พัฒนานะครับ กะมีทั้งรถเข้ารถออกนะครับ ทั้งแก่แป้งมัน ทั้งแก่ขี้กากมัน ข้างหลังเขาเจ้ากำลังก่อสร้างบักใหญ่นะครับผม อันนี้ยังเป็นบ่ทันแล้วเสร็จนะครับ นี่คือภาพมุมสูงครับ หลายๆ คนบ่เคยพ้อนะครับ บ่เคยมา หรือว่าบ่เคยเฮ็ดมัน บ่เคยไปโรงแป้ง บรรยากาศโรงแป้งเป็นจั่งใดนะครับ นี่แหละ แต่สมัยก่อนอ้อยติดคิวนะครับ ทุกมื้อนี้มันติดคิวนะครับ แต่ว่ามันก็มีลานน้อยๆ นะครับ อยู่นำหลายทางมาอยู่นะครับ แต่ว่าราคามันก็บ่ได้ปานใด แล้วก็เขาเจ้าก็หักหลายจั่งซี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ต้องเลือกมาที่ มาโรงแป้งใหญ่เนาะ เพราะว่าหนึ่ง หักประเภทว่าสิ่งเจือปนน้อย แล้วก็ราคาก็สิสูงกว่านะครับ กว่ากันหลายอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นลานย่อยมันสิได้ราคาต่ำกว่าโรงแป้งหลายเติบนะครับ เป็นพัน 2,000 พุ้นล่ะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาก็ต้องเลือกที่สินอนคืนกัน เพราะว่าสมมุติว่าเฮาแก่มา 10 20 ตันจั่งซี้ มันก็สิได้ คือได้เงินเข้ากระเป๋าบ่ต่ำกว่า 3-4 พัน 5,000 จั่งซี้นะ กับที่เฮาขายเลาะๆ บ้าน เฮายอมเสียเวลาคืนหนึ่ง แต่เฮาได้เงินเข้ากระเป๋าประมาณ 3-4 พัน 5,000 หรือมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาเจ้าก็ต้องเอาอยู่แล้วล่ะครับ แต่ว่าก็บ่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นอยู่ประมาณนี้นะครับผม พี่น้องเฮาเห็นว่าจักว่าจักจังหวัดนะครับ เพิ่นก็เข้ามาพี้ล่ะ มาอำเภอบัวใหญ่ล่ะพี่น้อง นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ขึ้นหลังรถเห็นเบิดนะครับ มันบองมาว่าซั่น ขอนแก่น สารคามนะครับ เอฟซีผมก็มาหลายนะครับ ที่ผมไปติดแนวยกมัน ไปติดคีบอ้อยหมู่นั่นแหละครับ เขาเจ้าก็มาหลายนะครับ โซนที่ว่าเห็นๆ กันนะครับ ที่เราก็เพิ่นก็เว้าต่อๆ กันให้ผมฟังนะครับ หมู่นั่นก็รอคิวเข้านะครับ รถก็ลงหลุมไปเลยเด้อครับผม ลงไปเทนะครับ แต่ว่าเฮาเข้าไปถ่ายในพุ้นบ่ได้นะครับ เพราะเพิ่นห้ามอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนการผลิตเขาสิบ่ให้ถ่ายเด็ดขาดนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นโรงหยังนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ถ่ายได้แต่นี่แหละ บริเวณโดยรอบ แล้วก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ก็หลายจุด หลายหม่อง หลายบ่อน ข้างหลังอีก ข้างๆ อีก เพิ่นกำลังก่อสร้างกันเต็มเลย นี่ก็คือภาพโดยรวมนะครับผม สำหรับโรงแป้ง ก็ใหญ่เด้พี่น้อง เพิ่นเปิดมาได้ 3 ปีกว่าแล้วบ่พี่น้องนะครับ น่าจะ 3 ปีแล้วล่ะ แต่ว่ามันก็ก่อสร้างไปเรื่อยๆ นะครับ มีปีนี้ล่ะผมเห็นรถมาหลายบักคักเลยนะครับ จั่งทุกปีก็บ่ปานใดดอก แต่ว่าปีนี้ก็หลายอยู่ แล้วปีนี้สำคัญคือถอนมันก่อนเวลาที่ควรถอนนะครับ เพราะปีนี้ฝนมันมาเร็วนะครับ ฝนมันมาเร็วพี่น้อง แล้วมันมันสิเน่า เฮาก็ต้องเอาออก เปอร์เซ็นต์แป้งก็บ่ทันได้ดีเด้พี่น้อง ปีนี้นะครับ สูงสุดที่พวกผมกู้นะครับ ถอนนะครับ อยู่ประมาณ 23 24 เองเด้ จั่งรถคันนี้นี่อยู่ประมาณ 24 ถึง 23 เท่านั้นนะครับ พอผมเอาไปขายมาคันนี้ จั่งทุกปีพวกผมถอนมันน่ะ ต้องได้ 27 26 27 นะครับ ไปถึง 29 ก็มีนะครับ บ้านพวกผมนะครับ เกษตรศาสตร์นะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 บ่ อย่างน้อยมันก็ต้องได้ 25 ขึ้นนะครับ แต่ปีนี้นะครับ 25 บืนหน่อยมากเลยนะครับ แป้งบ่หลายนะครับ ราคาก็บ่ได้หลายเด้ ถ้าเฮาจะได้ราคาน้อยหลายมันก็ขึ้นอยู่กับแป้งมันนะครับ สมมุติว่าแป้งเฮา 27 28 3 บาทขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้ได้อยู่ 20 กว่า 20 อันนี้ก็จะประมาณ 24 นะครับ 24 มันก็ถือว่าบ่หลายเด้ สำหรับเฮ็ดทุกปี ตอนนี้ก็เบิ่งป้ายนะครับ 3 บาท 20 ตังค์นะครับ ต่อกิโล แต่ว่าแป้งมันก็ต้องน่าจะ 27 ขึ้นนะครับ ผมว่านะครับ 3 บาท 20 นะครับ ก็ถือว่าบ่สูงส่ำทุกปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าที่สมัยปีที่แล้วนะครับ ของชุดรัฐบาลชุดที่แล้วเพิ่นก็ 4 บาทก็มีนะครับ 4 บาท 4 บาทก็มีนะครับ ที่ขายนะครับ พวกผมเฮ็ดขายทุกปีเนาะพี่น้อง มันจะอยู่ประมาณ 4 บาทกว่า ถนนข้างหน้าก็สิเป็นถนนเส้นไป เส้นนี้ก็สิไปอำเภอคงนะครับ เส้นนี้ก็สิไปอำเภอบัวใหญ่ ไปแก้งสนามนาง ไปขอนแก่น ไปสารคาม ไปชัยภูมิได้เบิดนะครับ ออกซ้ายไปชัยภูมิ ออกขวาก็เข้าโคราชได้นะครับ ผู้ใดสิไปบุรีหลอกบุรีรัมย์ไปได้เบิดแล้วครับ มันสิติดกับถนนเลี่ยงเมืองนะครับผม กรุงเทพฯ นะครับผม จากอำเภอพลมานะครับ ไปหาพุ้นละ ทางด่านขุนทด ไปทางพุ้นละพี่น้อง มันเลี่ยงเมืองนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับ ส่วนมากก็น่าจะพุ้นนะ เขาเจ้าก็รอกันเต็มอยู่นะ รออยู่นำฮ่ม บางคนเขาก็นอนอยู่นี่เลยนะครับ เห็นบ่ แพนให้พี่น้องครับผม นี่ครับ บรรยากาศโรงแป้งนะครับผม ฝนกำลังรินมาแล้วพี่น้องเนาะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ